กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับทางด้าน Editinglife Tutorial ครับสำหรับวันนี้เราจะอยู่กับการทำงานในตัวโปรแกรมระดับโปรอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือโปรแกรม Edius นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะอยู่กับตัว Edius 7 นะครับบนแพลตฟอร์มของ Windows 10 นะครับผม สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาสอนในเรื่องของการครับทำตัวอักษรแบบพิมพ์ดีดนะครับ ในตัวโปรแกรม Edius 7 นั่นเองครับการใช้งานการติดตั้งการทำงานจะเป็นอย่างไรครับติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยนะครับสำหรับการสร้างนะครับตัวอักษรนะครับตัวพิมพ์ดีดในตัว Edius 7 นะครับ โอเคครับเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับตัวอย่างจะเป็นแนวแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดตัวใหญ่ให้ดูครับ อันนี้ Sound Effect เนี่ยผมแถมให้ในตัวคลิปนะครับผมใต้คลิปนี้ดาวน์โหลดออกไปใช้ได้เลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวที่เป็นแป้นพิมพ์แบบพิมพ์ดีดนะครับโอเคครับ ดึงไฟล์ของเราลงมาในช่องที่เป็น 1VA ก่อนอันดับแรกเลยนะครับช่องนี้นะครับ ช่อง 1VA นะครับดึงไฟล์ของเราที่เราต้องการจะตัดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็นะครับเลื่อนเส้นไทม์ไลน์ของเรามาในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับสมมุติว่าผมจะเอาประมาณ7วินะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้เลยครับคลิกที่คลิปแบบนี้นะครับกดคลิกขวานะครับแล้วก็ไปเลือกคำว่า duration ตรงนี้นะครับผมกดลงไปนะครับ มันจะขึ้น pop up text ของ duration มาอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับบอกอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับทั้งคลิปของเราทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ17วินะครับแล้วก็18เสี้ยววินาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับก็นะครับตัวแรก00แรกเนี่ยจะเป็นชั่วโมงนะครับชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับถ้าตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่ามิลลิวินาทีนะครับตรงนี้นะครับผม เราจะเอาแค่นะครับ7วินะครับเราก็มาเลยครับ00นี่คือชั่วโมงนะครับ00คือนาทีครับ07นะครับนี่คือวินาทีนะครับแล้วก็00นะครับคือมิลลิวินาทีหรือเสี้ยววินาทีนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเรากดโอเคลงไปได้เลยครับปุ๊บ คลิปมันก็จะหดนะครับจาก17วินะครับลงมาเหลือ7วิตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับโอ้โห โอเคนะครับเมื่อเราย่อเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาสร้างเทคละครับอันนี้คือผมสร้างไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการสร้างเทคก็ง่ายๆเลยเราก็ไปที่ตัว เครื่องมือตรงนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่เขียนว่า add title ครับกดลงไป1ครั้งนะครับ กดมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ครับ มันจะคลิกให้อยู่แล้วแหละนะครับตรงนี้นะครับเป็นเครื่องมือของ text ตรงนี้ครับ เราสามารถสร้างได้2แบบก็คือเป็นแนวตั้งนะครับกับแนวนอนนะครับอันนี้คือเป็นแนวตั้งอันนี้คือแนวนอนนะครับ horizon คือแนวนอนครับ vertical คือแนวตั้งนะครับตรงนี้นะครับผมเราสามารถสร้างได้2แบบนะครับโอเคของเราจะเป็นแนวนอนนะครับเราก็พิมพ์ลงไปนะครับ เราก็จะได้ text มา 1 ตัวนะครับ แบบนี้แล้วก็วาง text ลงไปนะครับ ปกติแล้วครับถ้าเราทำงานในตัวเวอร์ชันที่เป็น 7 เนี่ยนะครับซึ่งไม่ใช่ 9 กับ 10 เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราทำงานตัว 9 ตัว 10 เนี่ยเราสามารถดึงไฟล์ครับไอตัวข้างบนเนี่ยชั้น 2 ของเราเนี่ยนะครับ ชั้นเนี้ยนะครับมาวางไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ คลิปตัวที่เป็นช่อง 1VA เนี่ยมันจะไม่ขยับแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเลยราวกับว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ แต่ถ้าเราเป็นเวอร์ชัน7เนี่ยนะครับ มันจะต้องวางไว้ตรงข้างหลังก่อนนะครับ มันจะมี step แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำ step นี้ให้ดูนะครับ เลื่อนของเอาคลิปของเราเนี่ยนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับนี่ไว้ตรงท้ายๆของคลิปแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราวางไว้ท้ายๆเงี้ยมันจะไม่ขยับไปไหนนะครับ มันจะอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลากให้มันอยู่ตรงหัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ คลิปของเราเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไปเลื่อนสลับไปมานะครับ เราก็สามารถทำเทคนิคอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันกับตัว 7 นะครับผมถ้าใครจะเอาง่ายกว่านั้นก็คือมากดตรงนี้เลยนะครับ Toggle Insert Overwrite Mode นะครับตรงนี้นะครับ ปุ่ม shortcut คือปุ่ม Insert นะครับ อันนี้นะฮะถ้าเราปรับเป็นสีแดงเนี่ยนะครับ เราก็สามารถดึงลงได้เลยนะครับ สมมติว่าเดี๋ยวผมลงให้ใหม่ครับ ลบตัวนี้ทิ้งไปครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็ไปลากเทคมานะครับพับให้แล้วก็วางครับนี่ครับ มันก็จะไม่เด้งไปไหนละนะครับ มันจะอยู่กับที่นะครับ เพราะว่าเราไปกดไอ้ตัวนี้เรียบร้อยละนะครับ โอเค อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากนะครับไอ้ตัวนี้มาให้สุดคลิปเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เราก็ได้เทค1ตัวละนะครับ พร้อมที่จะทำการทำแบบแนวพิมพ์ดีดแล้วนะครับผม ต่อไปครับเราก็มาทำนะครับ เป็น ตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็สามารถทำได้จากตัวที่เป็น add title เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยการไปที่ตัวนี้ครับ หน้าต่างบินนะครับไปที่หน้าต่างบินกันก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตัวคำว่า add title เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้นะครับเราไปเรื่องของ text นะครับ อันนี้เราจะไปอยู่ในเรื่องของสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ เราก็มากดตรงปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาเลือกนะครับแพลตฟอร์มต่างๆ ตามที่ต้องการเราจะเอาแบบไหนนะครับสมมติว่าผมจะเอาสีขาวอย่างนี้นะครับ เราก็ลากไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็มากะเอานะครับให้อยู่ตรงประมาณตรง P ตัว P อย่างนี้นะครับ ตัวเล็กๆ จะเอาเล็กเอาใหญ่แล้วแต่เราเลยครับ อันนี้แล้วก็ประมาณนี้ก็ได้ครับ สมมติประมาณนี้เนาะ ลากมันลงมาเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราพอใจละนะครับ เราก็มากดถูกใจนะครับ กด save นะครับ1ครั้งนะครับ มันก็จะได้เป็น แถบสีขาวแบบนี้มานะครับ นี่นะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับสำหรับการทำพิมพ์ดีดเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ ก็ให้เรามาคลิกที่คลิปก่อนนะครับ ช่อง 2VA นั่นคือช่อง text ของเรานะครับ หากว่าเราแบบจำไม่ได้ว่าไอ้ text หรือว่าไอ้แถบบาร์ไปอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อ 0202 เนี้ยเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยครับคลิกขวาตรงที่ช่องนะครับ พื้นที่ว่างๆตรง 2VA อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาคำว่า rename นะครับ เปลี่ยนชื่อของช่องมันครับ อันนี้เป็น text ครับ เราก็พิมพ์ text ลงไปครับ text นะครับ Title นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะง่ายต่อการทำงานของเราครับไอตัวข้างบนนี้ก็เช่นเดียวกันครับคลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่คำว่า rename นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์นะครับ bar นะครับมันก็ได้ลักษณะแบบนี้มานะครับโอเคต่อไปเราก็จะง่ายละนะครับ ต่อไปผมก็จะมาทำงานในช่องที่เป็น2นะครับ 2V หรือว่าช่องที่เป็นช่อง text title ที่ผมแก้ไขมาใหม่ล่าสุดเมื่อกี้นี่เองนะครับ แล้วก็กดทางด้าน layouter ขึ้นมา1ครั้งนะครับแบบนี้นะครับกดมาปุ๊บเนี่ยจะเข้าสู่หน้าต่าง layouter ตามปกติครับต่อไปครับให้เรามาครับที่ตรงนี้เลยครับ บนโหมดของคำว่า crop นะครับมันจะมีคำว่า transform แล้วก็คำว่า crop อยู่ตรงนี้ครับให้เรากดคำว่า crop นะครับ มุมซ้ายสุดของเรานะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับต่อไปนะครับเราก็มาลากตรงนี้นะครับเครื่องจุดตรงนี้ครับให้มัน ตรงนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ เราต้องลากให้มันชิดหนีนะครับคุมทั้งหมดก่อนนะครับแบบนี้นะครับต่อไปครับเราก็จะมาตรงนี้ครับขยับนะครับตัวที่เป็นเส้นไทม์ไลน์ครับ ปรับให้มันเป็น 0.00 วินะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับเครื่องหมายถูกนะครับเปิดเครื่องหมายถูกนะครับว่า layouter ครับแล้วก็กด add keyframe ครับข้างหลังนะครับ layouter อย่างนี้นะครับต่อไปครับเราก็เลื่อนไปสุดท้ายเลยครับสุดทิปเลยครับแบบนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วครับเราก็ลากตัวแถบตรงนี้ครับมาสุดของตัวอักษรของเราครับตัวอักษรของเราสุดตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะครับผมก็จะอยู่ประมาณชิดๆแถวนี้สักเล็กน้อยนะครับผมโอเค ตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นที่เรียบร้อยละอันนี้ก็คือพร้อมจะพิมพ์ดีดแล้วนะครับจริงๆเราสามารถทำแบบนี้ได้เลยแล้วก็ใส่ที่เป็นตัว พิมพ์ดีดลงไปได้เลยนะครับ Sound Effect ลงไปได้เลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแบบเนี้ยครับ มันก็เป็นตัวอักษรพิมพ์ดีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่พิมพ์ดีดแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยเก๋ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ เราจะมาทำให้มันดูดีมากกว่าเดิมนะครับผมด้วยการใส่พวกแถบลงไปกระพริบกระพริบกระพริบแล้วก็วิ่งตามตัวอักษรอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ขั้นตอนต่อไปของเราครับเราก็มาทำไอตัวที่เป็นบาร์พิมพ์ดีดนะครับก็คือมันจะเป็นกระพริบกระพริบแล้วก็เลื่อนตามตัวอักษรนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับกด F7 เหมือนเดิมครับที่แป้นพิมพ์นะครับก็คือการกดเข้าสู่หน้าต่างของ Layouter นั่นเองครับ ต่อไปครับเราจะสังเกตว่าถ้าเราขยับขยายตรงนี้ไปเนี่ยนะครับนะ ผมจะทำการขยายดูนะครับ สมมติว่าผมทำการขยายเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะทำยังไงให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ตลอดเลยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เรามาที่ตัวเครื่องมือ crop เหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับกดที่ crop เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเราก็มาลากมุมอย่างนี้นะครับนี่นะครับลากเลยนะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับก็ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ข้างบนขยับลงมาเหมือนเดิมนะครับอยู่ช่องนี้นะครับ ข้างล่างนะครับก็ขยับขึ้นมานะครับอยู่ช่องนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะได้เป็นสเกลที่เราต้องการละต่อไปเราก็จะขยายตามแบบนี้ละนะครับเสร็จแล้วเรากลับมาที่โหมดของ transform หนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปครับเรามาที่คำว่า Parameter นะครับ ตรงนี้ Parameter นะครับ แล้วมันจะมีนะครับเครื่องมือนะครับของโหมดใน Position อยู่ตรงนี้ครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมีไอ้สี่เหลี่ยมเป็นโหหลายชั้นเลยครับ มีทั้งมุมซ้ายมุมขวามุมบนอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ง่ายที่สุดครับ ให้เรามากดตรงกลางนะครับ ปุ่มนี้นะครับปึ๊บครับ มันก็จะกลายเป็นปุ่มตรงกลางแล้วต่อไปนะครับ ถ้าเราทำการขยับขยายมันเนี่ยนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ นะครับ มันก็จะตรง step ของเราแล้วนะครับโอเคครับ อันนี้เราก็มาขยับให้มันเท่ากันเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ครับ เลื่อนมันลงมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค ต่อไปเราจะทำตัวให้เป็นเอฟเฟกต์กระพริบแล้วนะครับต่อไปเราก็มาเหมือนเดิมครับ ที่คำว่า layout ครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกหน้า layout เหมือนเดิมเลยนะครับ เสร็จแล้วกด add keyframe ลงไปนะครับ มา กดจุด add keyframe ลงไปตรงนี้นะครับ ต่อไปครับเราจะสังเกตว่าจาก 00 เนี่ยมันไป 15 วิเลยนะครับ เราจะทำยังไงให้มันสั้นลงกว่านี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยการมากดตรงนี้ครับ ไอ้ตรง fix เนี่ยแหละครับ กด fix นะครับ แล้วก็ปรับมาเป็นนะครับ1เฟรมนะครับ1เฟรมมันจะจาก 0 มา 5 วินะครับ แล้วก็มา 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ถ้าเราปรับเป็นทางด้าน 2 เฟรมครับก็เป็น 10 20 30 40 50 ประมาณนี้นะครับผม ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ของเราจะอยู่ที่ 1 เฟรมนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 ครับ รวมเป็น 1 นาทีนะครับ โอเคนะครับผม ของเราก็มาปรับที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนนะครับไอ้เส้นไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมาที่ 0.5 ก่อนนะครับ จากที่เรา mark เมื่อกี้นะครับเราต้องมาวางไว้ตรงที่ 0.5 เพื่อเราจะทำการหดนะครับที่ 0.00 ตรงนี้ครับ ให้มันลงนะครับ หดลงนะครับ ผมว่าผมหดลงอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราก็มานะครับ ปรับความจางของมันครับ ด้วยการกดซอสนะครับจาก 100 นะครับ ก็ปรับเป็น 0 ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มา Copy เนี่ยครับเลยนะครับวางไว้ตรงช่องที่เป็น 10 วินะครับ ไอ้นี่ก็เป็นช่อง 15 วินะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะขยายใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้จะขยายใหญ่นิดนึงนะครับ ก็จะกระพริบขึ้นกระพริบลงกระพริบขึ้นกระพริบลงอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พอมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขยับได้เลยนะครับสมมติว่า มันมาอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราอาจจะขยับมันนะครับ เพราะว่าเทคของเรายังไม่มานะครับ ถ้าเราจะเอาให้มันดีๆหน่อยก็อยู่แถวๆนี้นะครับให้มันมาพร้อมๆกันก็คือ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาปรับตรงตำแหน่ง position นี่แหละนะครับ ง่ายๆสุดแล้วนะครับผม ก็มาปรับให้อยู่ตรงกลางของตัวอักษรของเราอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มา copy ไอ้นี่เหมือนเดิมครับ มันก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็เลื่อนเส้นไทม์ไลน์ของเรามานะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากเลยนะครับ อยู่ตรงกลางนี้นะครับ ไอ้นี่นะครับเราก็ลากมาประมาณแถวนี้มอม้านะครับถึงหางของมอม้านะครับเราก็ลากลงไป แบบนี้นะครับโอเคแล้วเราก็มาดูขั้นกลางว่ามันเป็นยังไงบ้างมันโอเคไหมนะครับมันก็วิ่งตามละนะครับ ต่อไปครับพอพานนะครับเราก็มาทำที่พอพานบ้างนะครับ ไปที่ position แล้วก็ลากเลยครับลากขึ้นนะครับ ให้มันกะได้ระยะประมาณของตัวอักษรของเรานะครับ อันนี้นะครับผมโอเคนะครับต่อไปดอเด็กนะครับ มาตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับให้อยู่ตรงนี้ ต่อไปสุดท้ายของคลิปเลยครับ มาประมาณนี้นะครับ ลากเส้นไทม์ไลน์มานะครับ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเรามาปรับตรง fix เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปรับเป็น1เฟรมเหมือนเดิมเพื่อเราจะทำการขยับของมันครับ อันนี้คือหมดคลิปละนะครับ ของเราก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็ต้องมาปรับนะครับไอ้พวกที่เป็น opacity ก่อนนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ทำการขยายมันนะครับปึ๊บแล้วก็ปรับนะครับ opacity เป็น0นะครับ แล้วก็กด copy ตรงนี้วางนะครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะ หมดของคลิปละนะครับแล้วก็ประมาณไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็ลากสุดคลิปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมโอเคลงไปนะครับปึ๊บ มันก็จะลักษณะแบบนี้มาครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะเงียบไปนะครับต่อไปเราจะมาใส่ Sound Effect กันบ้างนะครับ Sound Effect เนี่ยผมก็จะมีให้2แบบก็คือเป็นแบบพิมพ์ดีดนะครับ อันนี้ก็ได้ครับผมว่าผมก็ใส่แบบนี้ไปครับปึ๊บ แล้วก็ลากให้มันเท่ากันกับตรงนี้กับช่วงของที่เราพิมพ์ลงไปครับ มาปึ๊บ เนี่ยนะครับแล้วก็ลากมันตรง แบบนี้นะครับ จะเอาเป็นแบบพิมพ์ดีดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเราใช้เป็นแบบคีย์บอร์ดอย่างนี้ก็ได้นะครับ คีย์บอร์ดแล้วก็พิมพ์ไปนะครับแล้วก็หาช่องของมันจังหวะของมันนะครับ ให้มันสุดคลิปของเรานะครับ ให้มันมาพร้อมกันกับเสียงของเรานะครับปึ๊บ โอเคครับนี่ก็คือวิธีการทำตัวอักษร แนวพิมพ์ดีดครับในตัวโปรแกรม Edius ก็สามารถเอาไปใช้งานกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมครับมาสำหรับคราวหน้าสวัสดีครับ